เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแต่ง แต่คือเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของการเมืองไทย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ อุ๊งอิ๊ง หายตัวไปอย่างลึกลับ และใครคือผู้อยู่เบื้องหลังปริศนาที่เขย่าขวัญคนทั้งประเทศนี้ อุ๊งอิ๊ง ในห้องขัง ปริศนาเขย่าขวัญทั่วแผ่นดิน แสงสลัวลอดผ่านช่องเล็กๆ บนกำแพงคอนกรีต อากาศเย็นเฉียบแตะผิว กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นสนิมเจือจางในอากาศ อุ๊งอิ๊งรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ลามไปทั่วร่าง เสียงกุกกักจากลูกกุญแจดังขึ้นอย่างเชื่องช้า ประตูเหล็กบานหนาเปิดออกพร้อมเสียงเอี๊ยดอ๊าดน่าขนลุก เงาของชายร่างใหญ่ทาบทับลงมา เขาไม่พูดอะไรแค่มองด้วยสายตาว่างเปล่า ความเงียบนั้นหนักอึ้งกว่าคำพูดใดๆ อุ๊งอิ๊งพยายามขยับตัว โซ่ตรวนที่ข้อเท้าส่งเสียงกระทบกันเบาๆ ทุกอย่างดูเหมือนฝันร้าย เธอจำไม่ได้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร จำได้เพียงเสียงตะโกนและแสงแฟลชที่สาดส่องเข้ามา ภาพสุดท้ายคือใบหน้าของพ่อที่ดูตกใจสุดขีด ชายคนนั้นวางถาดอาหารลงบนพื้น ข้าวสวยเย็นชืดและผัดผักไร้รสชาติ แต่สายตาของเธอไม่ได้จับจ้องที่อาหาร มันหยุดอยู่ที่ซองกระดาษสีน้ำตาลที่วางอยู่ข้างกัน ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีคำอธิบาย ชายคนนั้นเดินออกไปแล้วปิดประตูลงอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้เธออยู่กับความเงียบอีกครั้ง อุ๊งอิ๊งเอื้อมมือไปหยิบซองนั้นด้วยความลังเล หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก ข้างในเป็นกระดาษพับหนึ่งแผ่น ลายมือเขียนด้วยหมึกสีดำตัวโตๆ เธอไม่ได้มาอยู่ที่นี่โดยบังเอิญ อุ๊งอิ๊งเอื้อมมือไปหยิบซองนั้นด้วยความลังเล หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก ข้างในเป็นกระดาษพับหนึ่งแผ่น ลายมือเขียนด้วยหมึกสีดำตัวโตๆ เธอไม่ได้มาอยู่ที่นี่โดยบังเอิญ อุ๊งอิ๊งพลิกกระดาษไปมา ด้านหลังว่างเปล่า ปริศนาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้น ความกลัวจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะหาคำตอบ เธอรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเข้าใจผิดทางการเมือง มันคือแผนการที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน เธอต้องคิดต้องวิเคราะห์ ห้องขังนี้อาจจะไม่ใช่ที่คุมขัง แต่มันอาจจะเป็นที่หลบภัย เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยกว่าโลกภายนอกที่กำลังปั่นป่วน ความทรงจำย้อนกลับไปเมื่อวันก่อน งานแถลงข่าวนัดสำคัญ เธอกำลังจะเปิดเผยข้อมูลที่อาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการลับที่เกี่ยวข้องกับนักธุรกิจรายใหญ่และกลุ่มการเมืองทรงอิทธิพล เป็นข้อมูลที่พ่อของเธอเตือนนักเตือนหนาว่าอันตราย แต่เธอเชื่อว่าความจริงต้องปรากฏ ขณะที่กำลังจะพูดประโยคสำคัญ ไฟฟ้าก็ดับพรึบทั้งห้องประชุม ความโกลาหลเกิดขึ้นในพริบตา จากนั้นก็มีคนมาฉุดกระชากเธอไป ภาพตัดไปเป็นตอนที่เธอตื่นขึ้นมาในห้องขังแห่งนี้ ไม่มีรอยช้ำไม่มีการทำร้ายร่างกาย มีเพียงแค่ความเงียบงันและความโดดเดี่ยว นั่นทำให้เธอมั่นใจว่านี่ไม่ใช่การลักพาตัวธรรมดา ชายที่นำอาหารมาให้ เขามีรอยสักรูปนกอินทรีที่ข้อมือขวา รอยสักนั้นเหมือนกับรอยสักของบอดี้การ์ดคนหนึ่งของพ่อ บอดี้การ์ดคนนี้หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ทุกคนคิดว่าเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ และถ้าเขาทำงานให้กับพ่อของเธอ นั่นหมายความว่าทั้งหมดนี้คือแผนของพ่อ เพื่อปกป้องเธอจากอันตราย เพื่อพาเธอมาหลบซ่อนตัวในสถานที่ที่คนร้ายคิดไม่ถึง อุ๊งอิ๊งพยายามนึกทบทวนทุกรายละเอียด ทุกคำพูดของพ่อในวันนั้น อุ๊งอิ๊ง พ่อขอให้ลูกจำไว้ให้ดี ในเกมนี้ไม่มีใครที่เราไว้ใจได้จริงๆ ประโยคนั้นดังก้องอยู่ในหัว มันไม่ใช่คำเตือนธรรมดา มันคือคำสั่งลับ เธอต้องหาความหมายที่ซ่อนอยู่ และสิ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้เธอในห้องขังนี้ นอกจากซองกระดาษแล้ว บนถาดอาหารยังมีกระดาษเช็ดปากพับหนึ่งแผ่น เป็นกระดาษธรรมดา แต่เมื่อนำมันไปส่องกับแสงสลัว เธอก็เห็นบางอย่างที่ถูกเขียนด้วยหมึกใสๆ มันเป็นภาพแผนที่คร่าวๆ แผนที่ของอาคารที่ไม่คุ้นตา มีจุดไข่ปลาสีแดงวงกลมอยู่ที่จุดหนึ่ง เป็นรูปวงกลมเล็กๆซ้อนทับกัน3วง อุ๊งอิ๊งจำได้ทันที นี่คือสัญลักษณ์ของโครงการลับที่เธอจะเปิดเผย พ่อทิ้งรหัสลับไว้ให้เธอ เขาต้องการให้เธอทำบางอย่าง ไม่ใช่แค่อยู่ในห้องขังเฉยๆ เธอต้องค้นหาความจริง และความจริงนั้นถูกซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้ เธอต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ แต่ไม่ใช่ด้วยการแหกคุกแบบในหนัง เธอต้องหาวิธีที่พ่อวางแผนไว้ให้ เธอค่อยๆสำรวจห้องขังอย่างละเอียด ใช้มือลูบไล้ไปตามผนังคอนกรีตที่เย็นเฉียบ ไล่จากมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่ง จนกระทั่งมือไปสะดุดกับรอยต่อของแผ่นกระเบื้องปูพื้น กระเบื้องแผ่นนั้นดูเหมือนจะหลวมกว่าแผ่นอื่นๆ เธอออกแรงงัดมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ด้านล่างเป็นช่องว่างเล็กๆ ข้างในมีกล่องโลหะขนาดเท่าฝ่ามือซ่อนอยู่ เมื่อเปิดกล่องออก ข้างในมีแฟลชไดรฟ์ขนาดเล็ก และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของพ่อ จดหมายสั้นๆที่เขียนด้วยภาษาอังกฤษ Follow the signs, trust no one ตามสัญลักษณ์ที่พ่อให้มา เชื่อใจใครไม่ได้แม้แต่คนใกล้ชิด อุ๊งอิ๊งเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับพอร์ต USB ของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่เธอสวมอยู่ หน้าจอสว่างขึ้น มีไฟล์วิดีโอหนึ่งไฟล์ปรากฏขึ้น วิดีโอที่ถ่ายทำไว้ล่วงหน้า เป็นภาพของพ่อที่นั่งอยู่ในห้องทำงาน ท่าทางของเขายิ้มแย้มแต่แววตาสั่นเครือ เขาพูดกับเธอ อุ๊งอิ๊ง ลูกคงรู้แล้วว่าพ่อพามาที่นี่ทำไม อย่ากลัวนี่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของแผน พวกเขารู้แล้วว่าเรามีข้อมูล และพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยั้งเรา สิ่งที่พ่อขอให้ลูกทำคือการนำข้อมูลในแฟลชไดรฟ์นี้ไปส่งมอบให้แก่คนที่พ่อไว้ใจที่สุด คนคนนั้นมีรอยสักรูปดาวสามดวงที่ต้นแขนซ้าย และเขาจะรออยู่ที่จุดนัดพบตามแผนที่ที่พ่อให้ไว้ อุ๊งอิ๊ง ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือลูกแล้ว จงเข้มแข็งและจำไว้ว่าความจริงจะชนะเสมอ วิดีโอจบลง เสียงของพ่อยังคงก้องอยู่ในหู น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอ ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือความสิ้นหวัง แต่เป็นเพราะความรักและความเสียสละของพ่อ เธอจะทำตามคำสั่งของพ่อ เธอจะเปิดเผยความจริงให้โลกได้รู้ เธอจะใช้ห้องขังแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของแผนการตอบโต้ อุ๊งอิ๊งกลับไปที่แผนที่ ใช้ปลายเล็บขีดลงบนกระเบื้อง เธอต้องจำเส้นทางนี้ให้ขึ้นใจ เธอกลับไปที่กล่องโลหะใต้กระเบื้อง ใช้ปลายนิ้วคลำหาอย่างละเอียด มีรอยบุ๋มเล็กๆซ่อนอยู่ รอยบุ๋มนั้นเป็นตัวอักษร เป็นอักษรภาษาอังกฤษที่เรียงกันเป็นคำว่า Hope ความหวัง มันไม่ใช่แค่คำ แต่มันคือคำสัญญา คำสัญญาจากพ่อถึงลูกสาว ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างมีความหวัง อุ๊งอิ๊งสูดลมหายใจเข้าลึกๆ มองไปที่แฟลชไดรฟ์ในมือ เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริง พร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อความยุติธรรมของพ่อ และเพื่ออนาคตของประเทศ เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริง พร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อความยุติธรรมของพ่อ และเพื่ออนาคตของประเทศ อุ๊งอิ๊งเก็บแฟลชไดรฟ์ไว้ในกระเป๋าเสื้ออย่างมิดชิด เธอหยิบกระดาษแผนที่ขึ้นมาดูอีกครั้ง ดวงตาของเธอสแกนทุกรายละเอียด เธอต้องจำมันให้ได้ทุกตารางนิ้ว ไม่มีโอกาสให้ผิดพลาด ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นที่หน้าประตู มันไม่ใช่เสียงฝีเท้าของชายร่างใหญ่คนเดิม เสียงนี้เบากว่าและดูเหมือนจะเดินอย่างระมัดระวัง อุ๊งอิ๊งรีบซ่อนทุกอย่างไว้ในที่เดิม ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอนตัวพิงกำแพงเพื่อแสร้งว่ากำลังพักผ่อน ประตูเปิดออกอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นหญิงสาวในชุดเครื่องแบบพยาบาล เธอยิ้มให้เล็กน้อย รอยยิ้มนั้นดูอบอุ่นแต่ดวงตากลับว่างเปล่า หญิงสาววางถาดอาหารเช้าลงบนพื้นอย่างเงียบๆ โจ๊กอุ่นๆที่ส่งกลิ่นหอม ไข่ลวก2 ฟอง และน้ำส้มคั้น1 แก้ว มันดูน่ากินกว่าอาหารมื้อเย็นที่เธอได้รับเมื่อคืนนี้ คุณทานได้เลยนะคะ เสียงของหญิงสาวนุ่มนวล ฉันชื่อริน ถ้ามีอะไรให้ช่วยเรียกได้นะคะ อุ๊งอิ๊งพยักหน้าเล็กน้อย แต่ไม่ได้พูดอะไร เธอมองไปยังข้อมือซ้ายของพยาบาลสาว ไม่มีรอยสักรูปดาวสามดวง หญิงคนนี้ไม่ใช่คนที่พ่อพูดถึง เธอต้องระวังตัว หลังจากรินเดินออกไป อุ๊งอิ๊งก็เริ่มลงมือค้นหาอีกครั้ง เธอพยายามทำความเข้าใจรับที่พ่อทิ้งไว้ให้ แผนที่นั้นมีจุดเริ่มต้น และมีเส้นทางคดเคี้ยวไปตามเขาวงกต จุดเริ่มต้นของแผนที่คือห้องเก็บของ 1982 อุ๊งอิ๊งจำได้ว่าปี 1982 คือปีเกิดของพ่อ มันต้องเป็นรหัสลับ เธอไล่สายตาไปตามแผนที่ เส้นทางนั้นดูเหมือนจะนำเธอไปสู่ทางระบายอากาศ ทางระบายอากาศที่แคบและมืดมิด อุ๊งอิ๊งพยายามหาวิธีเปิดฝาท่อระบายอากาศ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เธอต้องใช้เครื่องมือบางอย่าง แต่ในห้องขังแห่งนี้ไม่มีอะไรเลย เธอหยิบแฟลชไดรฟ์ออกมาดูอีกครั้ง ภายในไฟล์วิดีโอนั้นยังมีไฟล์ข้อมูลอีกหลายไฟล์ เธอเปิดมันขึ้นมา เป็นไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของอาคาร และเป็นไฟล์ที่ละเอียดมาก เธอดูมันอย่างถี่ถ้วน จนกระทั่งไปเจอกับข้อมูลที่สำคัญ ห้องขังที่เธอนอนอยู่นั้น มีปุ่มกดฉุกเฉินที่ซ่อนอยู่ มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นทางออกลับ ในกรณีที่เกิดอันตราย เธอทำตามคำแนะนำในไฟล์ ใช้ปลายนิ้วกดไปที่จุดที่ระบุบนผนัง มีเสียงคลิกเบาๆดังขึ้น แล้วผนังด้านหนึ่งก็เผยออก มันเป็นประตูเล็กๆ ประตูที่นำไปสู่ทางระบายอากาศ เธอมุดเข้าไปในนั้นอย่างระมัดระวัง อากาศในนั้นเย็นกว่าข้างนอกมาก เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับ อุ๊งอิ๊งคลานไปตามทางระบายอากาศ มันเป็นเส้นทางที่ยาวนานและน่าอึดอัด เธอใช้เวลาหลายชั่วโมง จนกระทั่งมาถึงปลายทาง ปลายทางที่แผนที่ของพ่อระบุไว้ เธอใช้มือดันฝาระบายอากาศออก แล้วค่อยๆไต่ลงมา เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเก็บของเก่า ห้องที่เต็มไปด้วยกล่องลังมากมาย เธอเห็นป้ายหมายเลขบนประตูด้านนอก 1982 ใช่แล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง เธอเปิดประตูห้องเก็บของออก แล้วเดินเข้าไปในทางเดินที่มืดมิด ตอนนี้เธอไม่ใช่คนในคุกอีกต่อไป เธอคือนักสืบที่กำลังตามรอยเงาของพ่อ เธอเดินตามลูกศรที่พ่อทำเครื่องหมายไว้บนผนัง ลูกศรที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน จนกระทั่งมาถึงประตูบานหนึ่ง ประตูที่มีรอยสักรูปดาวสามดวงอยู่บนนั้น หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวัง เธอเคาะประตูเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับ เธอเคาะอีกครั้ง ประตูเปิดออก ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เขามีรอยสักรูปดาวสามดวงที่ต้นแขนซ้าย เหมือนกับที่พ่อเธอพูดไว้ ชายคนนั้นไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่พยักหน้าให้เธอตามเข้าไป อุ๊งอิ๊งตามเขาเข้าไปในห้อง มันเป็นห้องทำงานขนาดเล็ก เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสาร มีคนอีกสองคนอยู่ในห้อง พวกเขากำลังเฝ้าดูหน้าจอมอนิเตอร์อย่างเคร่งเครียด ทั้งสามคนไม่ได้มองมาที่เธอ แต่เหมือนกับว่าพวกเขารู้แล้วว่าเธอจะมา ชายที่มีรอยสักดาวสามดวงหันมา คุณอุ๊งอิ๊ง ผมชื่อคิม คุณพ่อของคุณฝากผมมาดูแลคุณ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือแผน พ่อของฉันอยู่ที่ไหน อุ๊งอิ๊งถามเสียงสั่น เขาปลอดภัยดี คิมตอบ เขาอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยที่ไม่มีใครหาเจอ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร อุ๊งอิ๊งถามต่อ คิมยื่นแฟลชไดรฟ์คืนให้เธอ พร้อมกับแฟลชไดรฟ์อีกอัน มันมีข้อมูลที่สำคัญกว่าเดิม นี่คือแฟลชไดรฟ์ที่พ่อของคุณเตรียมไว้ให้ ข้อมูลในนี้จะเปิดโปงความจริงทั้งหมด ทั้งเรื่องโครงการลับและคนที่อยู่เบื้องหลัง อุ๊งอิ๊งรับแฟลชไดรฟ์มา เธอมองมันด้วยความรู้สึกผสมผสานกัน ทั้งความโล่งใจและความกังวล เธอยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอรู้ว่าภารกิจของเธอกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ภารกิจที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศนี้ไปตลอดกาล และเธอพร้อมแล้วที่จะทำมัน เพื่อพ่อของเธอ เพื่อความยุติธรรม และเพื่ออนาคตของประเทศที่เธอกล้าหาญพอที่จะปกป้อง พอพร้อมแล้วที่จะทำมัน เพื่อพ่อของเธอ เพื่อความยุติธรรม และเพื่ออนาคตของประเทศที่เธอกล้าหาญพอที่จะปกป้อง คิมพยักหน้าให้เธอแล้วหันไปพูดกับคนในห้อง เรามีเวลาไม่มาก เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟัง คุณต้องเข้าใจแผนทั้งหมด อุ๊งอิ๊งนั่งลงที่เก้าอี้ จ้องมองไปที่แฟลชไดรฟ์ในมือ ความรู้สึกหนักอึ้งถาโถมเข้ามา เธอรู้ว่าจากนี้ไปชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิม เธอจะกลายเป็นผู้เล่นในเกมการเมืองที่อันตรายยิ่งกว่าที่เธอเคยจินตนาการ คิมเริ่มอธิบาย พ่อของคุณรู้ว่ามีคนกำลังจะหักหลังเขา คนคนนั้นคือหนึ่งในคนสนิทที่สุดของเขา คนที่ร่วมสร้างทุกอย่างมาด้วยกัน และเป็นคนที่รู้ความลับทุกอย่างของเขา ใครคะ อุ๊งอิ๊งถาม คิมส่ายหน้า ผมยังบอกไม่ได้ แต่คุณจะได้รู้ในเร็วๆนี้ แฟลชไดรฟ์อันที่สองนี้จะเปิดเผยทุกอย่าง แต่มันถูกเข้ารหัสเอาไว้ รหัสคือวันที่คุณเกิด อุ๊งอิ๊งรีบเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับคอมพิวเตอร์ ใส่รหัสวันเกิดของตัวเองลงไป หน้าจอคอมพิวเตอร์สว่างวาบ แสดงไฟล์ข้อมูลมากมาย มีทั้งเอกสารวิดีโอและไฟล์เสียง คิมบอกว่าไฟล์เหล่านี้คือหลักฐานทั้งหมด หลักฐานที่พ่อของเธอรวบรวมมาตลอดหลายปี หลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงการทุจริตการฟอกเงิน และการสมคบคิดเพื่อล้มรัฐบาล พ่อของคุณต้องการให้คุณเปิดโปงเรื่องนี้ แต่เขาต้องการให้คุณทำอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การแถลงข่าวธรรมดา แต่เป็นการเปิดโปงในสถานที่ที่พวกเขาคาดไม่ถึง สถานที่ที่จะทำให้พวกเขาหมดหนทางสู้ ที่ไหนคะ สถานที่ที่คุณเคยคิดว่าจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณ โรงเรียนอนุบาลที่คุณเคยเรียน ในอาคารหลักของโรงเรียนมีห้องทำงานลับที่พ่อของคุณสร้างไว้ นั่นคือที่ที่เขาเก็บหลักฐานสำคัญทั้งหมดเอาไว้ และนั่นคือที่ที่คุณจะต้องเปิดโปงความจริง อุ๊งอิ๊งนิ่งเงียบไป โรงเรียนอนุบาลของเธอ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันแสนอบอุ่นในวัยเด็ก สถานที่ที่จะกลายเป็นสมรภูมิรบครั้งสำคัญ คุณต้องไปที่นั่นโดยไม่มีใครรู้ พวกเราจะช่วยคุณวางแผนเส้นทาง เราจะทำให้คุณหายตัวไปจากสายตาของทุกคน จนกว่าคุณจะไปถึงที่นั่น อุ๊งอิ๊งพยักหน้า ฉันจะทำตามที่พ่อต้องการ แต่ฉันอยากรู้ว่าทำไมพ่อไม่ทำเอง ทำไมพ่อต้องให้ฉันมาเสี่ยง คิมถอนหายใจ เพราะพ่อของคุณรู้ว่าคนที่จะเปิดโปงความจริงได้มีเพียงแค่คุณ เพราะคุณคือความหวังของเขา คุณคือคนที่พวกเขาจะไม่มีวันคาดคิด และเพราะพ่อของคุณเชื่อมั่นในตัวคุณ ว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จ อุ๊งอิ๊งมองไปที่แฟลชไดรฟ์ในมือ ความหนักอึ้งเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น เธอไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เธอไม่ได้ทำเพื่อพ่อ แต่เธอทำเพื่อความถูกต้อง ทำเพื่ออนาคตของคนทั้งประเทศ แผนการเริ่มต้นขึ้นในคืนนั้น คิมและทีมงานวางแผนอย่างรัดกุม พวกเขาใช้ทางระบายน้ำใต้ดิน เพื่อเดินทางออกจากสถานที่ลับแห่งนี้ อุ๊งอิ๊งต้องมุดตัวไปตามท่อระบายน้ำที่แคบและสกปรก เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่เธอก็ทำมันอย่างไม่ลังเล หลายชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็โผล่ขึ้นมาที่ท้ายซอยแห่งหนึ่ง ใกล้กับตลาดสดที่กำลังจะวาย คิมให้เธอสวมเสื้อผ้าที่เตรียมไว้ เป็นชุดธรรมดาธรรมดา ที่จะทำให้เธอหายไปในฝูงชน จากนี้ไปคุณต้องเดินทางคนเดียว ผมและทีมงานจะคอยเฝ้าดูคุณจากระยะไกล ถ้ามีอะไรผิดปกติเราจะเข้าแทรกแซงทันที อุ๊งอิ๊งพยักหน้า ขอบคุณนะคะ คิมยิ้มให้เล็กน้อย คุณอุ๊งอิ๊ง คุณเป็นลูกสาวที่พ่อของคุณภูมิใจมาก จงเชื่อมั่นในตัวเอง เธอออกเดินทาง ท่ามกลางความมืดมิดของยามค่ำคืน เธอนั่งแท็กซี่ไปที่ย่านชานเมือง ก่อนจะเดินเท้าต่อไป เธอมองไปยังดวงดาวบนท้องฟ้า มันดูเหมือนจะส่องแสงเป็นกำลังใจให้เธอ เธอไปถึงโรงเรียนอนุบาลในตอนเช้า โรงเรียนยังคงดูเหมือนเดิม เต็มไปด้วยความทรงจำอันอบอุ่น เธอเดินตรงไปที่อาคารหลัก ใช้รหัสที่พ่อบอกไว้ในแฟลชไดรฟ์รหัสที่เธอเคยเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆในวัยเด็ก ประตูเปิดออก เธอเดินเข้าไปในห้องทำงานของพ่อ ห้องทำงานลับที่ซ่อนอยู่หลังตู้หนังสือ ข้างในห้องมีคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์บันทึกภาพ ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมไว้แล้ว เธอเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับคอมพิวเตอร์ เปิดไฟล์วิดีโอที่พ่อบันทึกไว้ วิดีโอนี้ไม่ใช่คำสั่ง แต่มันคือคำบอกเล่า คำบอกเล่าความจริงทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มอีกครั้ง เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อต้องทำแบบนี้ เพราะเขาต้องการปกป้องเธอ และต้องการให้เธอเป็นคนสานต่อความจริง อุ๊งอิ๊งสูดลมหายใจเข้าลึกๆ มองไปที่กล้องบันทึกภาพ เธอรู้ว่าวินาทีนี้คือวินาทีสำคัญที่สุดในชีวิต เธอต้องเปิดโปงความจริง ต้องทำให้โลกได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่ก็มั่นคง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแพทองธารชินวัตร วันนี้ดิฉันจะมาเปิดเผยความจริง ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากของผู้มีอำนาจ เธอพูดต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เปิดเผยทุกหลักฐานที่มี ภาพถ่ายวิดีโอบันทึกการสนทนา ทุกอย่างที่พ่อของเธอรวบรวมมา ทุกอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลัง ความชั่วร้ายที่กำลังจะทำลายประเทศ เมื่อพูดจบ เธอก็กดปุ่มส่งข้อมูลทั้งหมดไปยังสำนักข่าวทั่วโลก รวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดีย วินาทีนั้นเธอรู้สึกเหมือนภาระหนักอึ้งที่แบกมานานหลุดออกจากบ่า เธอทำสำเร็จแล้ว เธอนำความจริงออกมาเปิดเผยได้แล้ว และในขณะนั้นเอง ประตูก็ถูกเปิดออก ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ชายที่เธอรู้จักดี ชายที่เคยเป็นคนสนิทของพ่อ ชายที่เคยเป็นเหมือนอาของเธอเอง ในมือของเขามีปืนจ่อมาที่เธอ สายตาของเขามีแต่ความว่างเปล่า ปราศจากความรู้สึกใดๆ อุ๊งอิ๊งมองเขาด้วยความตกใจสุดขีด คุณทำไม ชายคนนั้นไม่ได้พูดอะไร แต่ในมือของเขาก็มีรอยสักรูปนกอินทรีที่ข้อมือขวา เหมือนกับชายที่เคยนำอาหารมาให้เธอในห้องขัง และเขาก็คือคนเดียวกับบอดี้การ์ดของพ่อที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ทั้งหมดนี้คือแผนซ้อนแผน ไม่มีใครที่เธอไว้ใจได้จริงๆ คิมและทีมงาน พยาบาลริน ชายที่นำอาหารมาให้ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อนนี้ แผนการที่พ่อของเธอสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเธอ และเพื่อเปิดโปงความจริงทั้งหมด อุ๊งอิ๊งเข้าใจทุกอย่างแล้ว ความจริงที่ว่าคนในวงการการเมืองไม่มีใครที่น่าเชื่อถือได้เลยแม้แต่คนเดียว และเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนี้อย่างกล้าหาญ เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เธอมีแฟลชไดรฟ์และหลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือแล้ว ตอนนี้เธอพร้อมที่จะสู้แล้ว ประตูก็ถูกเปิดออก ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ชายที่เธอรู้จักดี ชายที่เคยเป็นคนสนิทของพ่อ ชายที่เคยเป็นเหมือนอาของเธอเอง ในมือของเขามีปืนจ่อมาที่เธอ สายตาของเขามีแต่ความว่างเปล่า ปราศจากความรู้สึกใดๆ อุ๊งอิ๊งมองเขาด้วยความตกใจสุดขีด คุณทำไม ชายคนนั้นไม่ได้พูดอะไร แต่ในมือของเขาก็มีรอยสักรูปนกอินทรีที่ข้อมือขวา เหมือนกับชายที่เคยนำอาหารมาให้เธอในห้องขัง และเขาก็คือคนเดียวกับบอดี้การ์ดของพ่อที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ทั้งหมดนี้คือแผนซ้อนแผน ไม่มีใครที่เธอไว้ใจได้จริงๆ คิมและทีมงาน พยาบาลริน ชายที่นำอาหารมาให้ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อนนี้ แผนการที่พ่อของเธอสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเธอ และเพื่อเปิดโปงความจริงทั้งหมด อุ๊งอิ๊งเข้าใจทุกอย่างแล้ว ความจริงที่ว่าคนในวงการการเมืองไม่มีใครที่น่าเชื่อถือได้เลยแม้แต่คนเดียว และเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนี้อย่างกล้าหาญ เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เธอมีแฟลชไดรฟ์และหลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือแล้ว ตอนนี้เธอพร้อมที่จะสู้แล้ว เสียงไซเรนดังขึ้นจากระยะไกล มันดังขึ้นเรื่อยๆและใกล้เข้ามา ชายคนนั้นหันไปมองประตูด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความว่างเปล่าเป็นความตื่นตระหนก แผนการของเขากำลังถูกขัดขวาง เขากลับมาจ้องมองอุ๊งอิ๊งอีกครั้ง แต่สายตาของเขาไม่ได้จ้องที่ปืน เขามองเข้าไปในดวงตาของเธอ อุ๊งอิ๊งเห็นความลังเลในนั้น ความลังเลที่มาจากความผูกพันในอดีต ความลังเลที่บ่งบอกว่าเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้ เขาไม่พูดอะไร แต่เขาก็ลดปืนลงช้าๆ ก่อนจะหันหลังและวิ่งหนีออกไปทางหน้าต่าง กระโดดลงไปในความมืดมิดของยามค่ำคืน อุ๊งอิ๊งล้มลงกับพื้น ร่างกายของเธอสั่นเทาด้วยความกลัวและโล่งใจ เธอเกาะกุมแฟลชไดรฟ์ในมือแน่น หลักฐานทั้งหมดถูกส่งออกไปแล้ว ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย แต่เธอก็ต้องเผชิญกับผลที่ตามมา ประตูห้องเปิดออกอีกครั้ง คราวนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ พวกเขาเข้ามาพร้อมอาวุธและแสงไฟฉาย อุ๊งอิ๊งมองพวกเขาด้วยความรู้สึกหลากหลาย เธอไม่รู้ว่าควรจะเชื่อใจใครได้อีก เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขามีรอยสักรูปดาวสามดวงที่ต้นแขนซ้าย เหมือนกับที่พ่อของเธอพูดไว้ เขาคุกเข่าลงข้างๆ เธอ และพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะครับคุณอุ๊งอิ๊ง ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะพาคุณไปอยู่ในที่ปลอดภัย พ่อของคุณฝากมาบอกว่าเขาภูมิใจในตัวคุณมาก อุ๊งอิ๊งเงยหน้าขึ้นมองเขา ความรู้สึกสิ้นหวังถูกแทนที่ด้วยความหวัง เธอมอบแฟลชไดรฟ์ให้เขา พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เธอมั่นใจแล้วว่าการต่อสู้ยังไม่จบลง แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ บทที่เธอจะเป็นผู้เขียนมันเอง บทที่ความจริงจะชนะความชั่วร้าย บทที่เธอจะกอบกู้ความยุติธรรมให้กับพ่อและประเทศของเธอ